โอเคครับ มันก็มาถึงแล้วครับ Pet Simulator เก้าสิบเก้า ซึ่ง ผมส่งไอ้ตัวพวกนี้ไปไม่ได้ ผมจะลาจากไอ้ตัวนี้เป็นครั้งสุดท้าย ตัวที่ผมได้มาตัวแรก mythical ตัวแรกที่ผมได้มา แล้วก็เป็นเพื่อนผมมาตลอด Goodbye เจ้า Axolotl หวังว่านายคงมีอยู่ในเกมใหม่นะเพื่อน bye โอเคครับ เราก็เข้ามาอยู่ใน Pet Simulator เก้าสิบเก้า <coughs> โอ้ย ฮิเกมใหม่ได้ออกมาแล้วครับ Freddy Fazbear มีคนเล่นอยู่นะเพื่อนผม เอา Axolotl กับหมาเลี้ยงหมา ที่ผมไม่สามารถเอามาใหม่ได้เพราะว่าเออผมไม่มีตัว Exclusive อะไรพวกนี้นะครับ <coughs> ใช่ครับ ผมไม่ใช่คนปกติแล้วตอนนี้ ก็เหมือน Pet Simulator ปกติเลยนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลย เหมือน Pet Simulator ปกติครับ แค่เป็นเก้าสิบเก้านะครับ แค่เนี้ย reward อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อ diamond วิธีได้ เอาเปิดไข่สามฟอง โอเค ผมเปิดนี่นะ <coughs> ผมได้ไก่น้อย ไก่น้อยไก่ปีศาจนะครับ ขอลานขอลาน กระต่ายนะครับ ใส่ได้กี่ตัว สี่ตัว กุดบายน้องหมา โอ้ <coughs> ยากนะครับ เริ่มยากแล้ว Hoverboard ผมคิดว่าผมน่าจะได้ในไม่ช้านี้นะ อู้ อู้อะไรเนี่ย เจมเต็มเลย มันไม่มี setting เหรอเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่มี setting นี่น้ำยาอะไร <coughs> Walk speed ลองใส่หน่อยแล้วกัน ผมปลดล็อกโซนแล้วนะ อ๋อ teleport ครับ ก็คือจะเป็น quest โอเคแล้วคือเราสามารถได้นะ quest มาแล้วก็เราได้ของครับ ใช้ราคาเท่าไหร่ สองพันโอเค ไปเปิดต่อครับ อะไรกันนี้ อู้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เมื่อกี้อะไร โอ้โห มีเยอะเลย อ๋อ นี่ผมไม่มีนะ อันนี้ผมไม่มี อะไรอ่ะ อ๋อ กรุ๊ป โอเค ผมยังไม่ได้จอย Mailbox รู้สึกว่าจะมีนะ mailbox เนี่ย คือผมต้องกดเหรอ อย่าบอกนะผมต้องกดอ่ะ ใช่ผมต้องกด กดไปพร้อมกับสัตว์เลี้ยงนะครับ ได้มาเยอะดีนะครับ เงิน ก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำ Roblox ไม่ล่มนะครับ ถือว่าเล่นได้ครับ quest ของผม โอเค เฮ้ย นี่อะไรอะ อ๋อ แต่ละด่านน่าจะมีนะครับ น่าจะมีแบบไอ้พวกนี้นะครับแล้วนี่อะไรนะ ผมเพิ่งเห็น ก็มันมีคอมเมนต์ใน คลิปวิดีโอล่าสุดของผมนะ หรือว่า เอ่อ อะไรอย่างผมจำไม่ได้ อ๋อ เอ่อ ยิปปี้ อี พี สี่ นะครับ ผมก็จะไปหาสูตรนะครับ วันนี้คอมเมนต์เพราะผมจะได้มีอะไรทำ ว่าผมคิดอะไรไม่ออก สามร้อยครับ อะไร แมกเนต อ๋อ ใช่มันแบบดึงเหรียญใช่ไหมครับ ใช่เปล่า ใช่ครับ ใช่ครับ ดึงเข้ามาหาตัวเรา โอเค ขโมยเหรียญเนี่ยเลยครับเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะขโมยเหรียญไม่ค่อยได้นะ อ๋อ อ๋อ โอเค ผมได้อะไรอะ สมุดอะไรนี่ Increase your walk speed by สี่ อ๋อ สมุดก็คือสมุดแต่ละอันนะครับ มันก็มันมี reward ไปเรื่อยๆ นี่ผมไม่รู้นะว่าคืออะไร strong อ๋อทำให้สัตว์เลี้ยงเราแบบ เออ มีความแบบโหด โหดขึ้นแรงขึ้นนะครับ ผมจะได้ hoverboard แล้วเนี่ย เร็วเกิน ผมจะไปสุ่มสัตว์เลี้ยงหน่อย เพราะเริ่มฟาร์มยากละ วี มีกี่โซนเนี่ย สองร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ เปิดหกร้อยห้าสิบนะ ได้ นี่นะครับ น่าจะมีการทำเป็นสีทองอยู่นะครับ ผมคิดว่า ช้าง ช้างอีกแล้ว เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเล่นนานแน่เลย เหมือน Pet Simulator quest ผมเสร็จแล้วนะ ผมดูก่อน เคม ความแรงของสัตว์เลี้ยงนะครับ ผมใส่แทนนี้ดีกว่า เพราะสัตว์เลี้ยงเราจะได้แบบแรงขึ้นนะครับ เปิด เปิดของเร็วขึ้นครับ <coughs> ใช่ผมมีหวัด เอ่อ ผมคิดว่า เราน่าจะไปถึง hoverboard ได้นะครับวันนี้ แต่ trading ผมก็ไม่รู้นะว่าได้ไงอะ โอ้ เก็บ เก็บเพชรได้ฟรีๆ สามสิบนาที สามสิบนาทีถึงจะเก็บเพชรได้ฟรีหนึ่งอันครับ เมื่อกี้อะไรอะ อย่าบอกนะทำให้ตัวเราสัตว์เลี้ยงเราไปใช้นี่อะ อุ้ยน่าสนใจ ผมไปได้แล้วนะ ผมขอทำ quest ให้เสร็จก่อน เสร็จแล้วครับ quest โอ้สามร้อย โอ้เพชรสามร้อยโคตรเยอะ ขโมย รู้สึกว่าเกมค่อนข้างค้างนะ เพราะว่ามันเพิ่งออกใหม่ด้วยแหละ yes ซื้อเลยจ้า อะไรอะ ผมไปดูก่อนว่ามันคืออะไรนะ อ๋อ เก็บเหรียญใช้เลยดีครับ ต้องใช้แล้ว อู้ อู้ นี่ไง นี่ไง สัตว์เลี้ยงเก้าสิบเก้าเนี่ย บวกหนึ่งมา บวก ผมใส่สัตว์เลี้ยงได้หกตัวนะ ก็ครบแล้วนะ ไวจัง ผมจะปล่อยให้สัตว์เลี้ยงผมขุดไปนะ ให้สัตว์เลี้ยงผมขุดก่อน ผมหา relic ดีกว่า แถวนี้น่าจะมี relic อยู่นะครับ ผมคิดว่า ถ้าได้ยินเสียงเครื่องบินก็ขออภัยด้วยนะครับ เครื่องบินผ่านหน้าบ้านผม อะไรอะ อ๋อเพชร หัวเพชร เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยหา relic ก่อนพี่ ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่แต่ละโซนแต่ละโซนนะ แต่รู้สึกว่าโซนนี้น่าจะไม่มีนะครับ เท่าที่ผมดูนะ ผมไปดูโซนแรกก่อนว่ามีไหม ผมคิดว่าน่าจะมีนะ นี่พงหญ้าเปล่าไม่ใช่ พงหญ้าเข้าไม่ได้นะครับ ฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะครับ ผมคิดว่าอยู่ในแถวเปิดไข่แน่เลยเชื่อผมสิ อยู่ตรงเปิดไข่นี่แหละ ซื้อมาก่อนผม ผมให้เหลือสองหมื่นนะ หมี ต้องการเสือนะผม เสือหายาก โอเค ไข่ใบเดียว มีอีกแล้ว เอ๊ะ อยู่ไหนอะ น่าจะซ่อนแบบตรงมุมๆนะครับ ผมคิดว่า นี่อะไรนะ โซนดอกไม้ น่าจะเป็นโซนต่อไปเมื่อเราปลดล็อกหมดแล้วนะครับ แต่โซนน่าจะมีเยอะแบบเยอะมากๆอะ ซึ่งผมหาอะไรไม่เจอเลยตอนนี้ ไม่มีนะครับ relic เฮ้ไหนใครบอกว่าไม่มีอยู่ในนี้ เจอแล้วครับ สอง อัน เจ้ามังกรน้อย คิดว่าน่าจะมีอยู่นะ ตามหา relic เฮ้ย ในนี้นี่แหละน่าจะมี ใช่ไหมนะ น่าจะใช่นะครับ บนนั้นผมเห็นอยู่ แต่ไม่มีนะครับ แถวนี้เอาผมติด ไปไม่ได้ ผมไปบ่ได้ เดินอยู่ดีๆเจอเฉย เขาบอกว่าเกมนี้จะเป็น free to play มากขึ้น ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ ว่าส่วนใหญ่มันก็ทุกคนคงรู้ pattern กันดีนะครับ ว่าเขาไม่ค่อยใช่ ว่าเขาไม่ค่อย free to play เท่าไหร่เลย โอเคนะ มาถึงโซนนี้แล้ว ผมปลดล็อกโซนต่อไปได้ แต่เพชรผมไม่พอที่จะซื้ออันนี้นะครับ หกหมื่น โอ้โห obby น่าสนใจ ผมลองเล่นดูแล้วกัน มีเวลาด้วยนะครับ ง่ายๆครับ เฮ้ย ผมคิดว่าน่าจะมีแน่เลย relic ในเนี้ย อันนั้นน่าจะใช้เวลาน้อยกว่านะครับ ไม่มีนะครับ relic ไม่มีครับ ผมกลับมาละ ไม่มีนะครับ relic ในนั้น เอ๊ะ เล่นนั่นไงผมว่าแล้ว <coughs> ผมเห็นอะไรสักอย่างผมแบบ เอ๊ะ นั่นอะไรอะ โอ้อย่างนาน โอ้ คือเราต้องเดินผ่านก่อน ถึงจะให้สัตว์เลี้ยงเราขุดได้ โอ้ genius ห้า diamond unbreakable แล้วผมจะเจอจากไหนเนี่ย ได้ห้าสิบ diamond นะ เจอแต่เหรียญน่ะ ไม่เจอเพชรอะพี่ พี่เพสตันผมเจอแต่เหรียญพี่ ไม่เจอเพชรพี่ speed magnet flag อ๋อ โอเค ก็คือมันจะเก็บให้เรานะครับในโซนนี้ area ต่อไปฉันมาแล้วพี่ <coughs> ผมปลดล็อกโซนต่อไปละ ฮะ โอ้โห ก็น่าจะเป็นไอ้พวกแบบ <coughs> ไอ้พวกที่เรียกว่า <coughs> โอ้ย ดีดคอผม อืม ตู้น้ำอัดลมแต่นี้เป็นตู้กด potion ครับ เสียงผมเปลี่ยนไปเพราะเสียงผมเป็นหวัดนะครับ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงเก็บหน่อย <coughs> เฮ้ยน้องไปโซนนู้นดิ ใช่ไหมน้องไปโซนนี้ <coughs> ก็มันมี magnet ฟรีอยู่นะครับ แต่ obby cooldown โคตรนาน เกมนี้ผมต้องมาเล่นนอกรอบ ผมต้องมาเล่นนอกรอบเกมนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันนานนะครับ นานแน่ ผมต้องไปเล่นนอกรอบ กด กด โอเค ได้เงินมาเพียบเลยผม ผมไม่เจอนะที่เขาบอกว่า Diamond Unbreakable อะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่เจอ กลับบ้านกัน เปิดสัตว์เลี้ยงด้วยผม เอ่อ ทำไมอยู่ดีมันก็ล็อก บั๊กนะครับ ผมจะเปิดนะ หมูน้อยอีกแล้ว เปิดจนเหรียญผมจะหมดอะ อู้ ได้ตัวใหม่มา ผมได้ตัวใหม่มานะ คลิปนี้น่าจะยาวนานนะครับ ผมได้น้องหมูมากี่ตัวเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกตัวเดียว ขอร้อง โอ เค speedrun ไปกัน นี่อะไรอ่ะ โอเค auto hatch อ๋อ ต้อง rebirth สองรอบ พี่ ผมไม่อยาก rebirth ผมไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ฮะ พี่เพชรตันพยายามทรมานพวกเราอยู่นะครับ เพื่อให้พวกเราเริ่มต้นใหม่ ทรมานมากครับ มี obby นะครับ obby นะ ง่ายนะครับ สำหรับผมนะ ผมเล่น Obby Creator มาบ่อย ถ้าใครไม่รู้จักเดี๋ยวผมน่าจะทำเป็นซีรีส์นะครับ ดูอีกที ว่าจะทำดีไหม อีกโซนหนึ่งผมอะ โอเคไปนี้ดีกว่า แปดหมื่น โอ้โห Hoverboard มาแล้ว โอ้โห อีกยาวไกล ฮะสามผลไม้ อะไรเนี่ย พี่ พี่จะให้ผมเอาผลไม้มาจากไหนวะพี่ อีกสามสิบวิ mini mini chest คือไหนอะไอ้กล่องพวกนี้เหรอ น่าจะไม่ใช่ อู้ เด้งไวเกิน อ๋อ walk speed โอเค มันน่าจะมีอยู่แถวเนี้ย relic ผมคิดว่าสวัสดีน้อง scarecrow น้อย คิดว่าน่าจะมี เดาไม่ เดาไม่ผิดเลย มันต้องมีแน่นอน โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมก็จะไปฟาร์มนอกรอบนะ เพราะมันฟาร์มนานแน่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย